สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องที่ฝังศพ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับวันนี้ ที่เฮบรอนนะครับ เรามาดูเฮบรอนกันนิดหนึ่ง เฮบรอนนี่นะครับเขาบอกว่าค่าเครื่องบินไปนะ996จากอเมริกานะครับ จากเมืองไทยน่าจะถูกหน่อย อยู่ 13 ชั่วโมง 55 นาทีจากลอสแอนเจลิสนะครับ อยู่ใน อิสราเอลทุกวันนี้นะครับเฮบรอนนะครับเป็น เมืองของปาเลสไตน์นะ อยู่ใน Southern West Bank นะครับ ที่นี่สำคัญยังไงเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันครับ หาไม่เจออีก โอเค พระคัมภีร์ แค่ 2-3 ข้อนะครับบอกเราอย่างนี้ครับว่า ยาโคบหัวข้อเรื่องนี้ก็คือเรื่องมรณกรรมอิสอัคนะครับ ฝ่ายยาโคบกลับมาหาอิสอัคบิดาของท่านที่มัมเรคือ คีริยาตอาราบานะครับก็คือเฮโบรนนั่นเองนะ ที่อับราฮัมและอิสอัคเคยอาศัยมาก่อน อิสอัคมีอายุ180ปีนะครับก็ถึงวันสุดท้ายของชีวิตท่านสิ้นชีวิตเมื่อชราและแก่งอมมาก ถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่าน ส่วนบุตรชายของท่านคือเอซาวและยาโคบก็นำท่านไปฝังครับ ยาโคบกลับมาหาคุณพ่อ มีคนถามคำถามนะ ตั้งหลายหลายวันมาก่อนแล้วนะครับว่าเขาไปเจอกันหรือยัง แล้วทำไมถึงมีเรื่อง พี่เลี้ยงคุณแม่เสียชีวิตใช่ไหมครับ จำได้ไหม นางเดโบรานะครับเราก็ถามว่าเดโบราไหนนะครับ อันนี้เป็นคำตอบที่คุณต้องไปหาคำตอบกัน นะครับ นางเดโบราข้อ8นะฝ่ายเดโบราพี่เลี้ยงของนางเรเบคาก็ถึงแก่ความตายเขาฝังศพไว้ที่ต้นโอ๊กนะครับ ต้นโอ๊กแล้วก็เป็นต้นโอ๊กที่ฝังสมบัติฝังตุ้มหูฝังพระต่างๆไว้ นะครับแล้วก็ที่ที่ เขาเอง ได้ การอวยพรจากพระเจ้าใช่ไหมครับ ที่แต่ละที่นะครับสำคัญชื่อนะครับจนวันนี้มาถึงที่ฝังศพแล้วครับ เอาละครับเราเห็นว่ายาโคบกลับมาหาคุณพ่อ นะครับที่มัมเร หรือ คีริยาอาราบานะครับหรือเฮโบรน ชื่อหลายชื่อนะ เฮโบรนนี่คือชื่อที่ตั้งแต่สมัย อับราฮัมนะครับ ดังนั้นทุกวันนี้ครับก็ยังใช้ชื่อนี้อยู่เฮโบรนนะครับ เป็นที่ที่อับราฮัมอิสฮักเคยอาศัยอยู่และนี่ก็คือที่บ้านของคุณพ่อนะครับ อิสฮักมีอายุ180ปีก็ถึงวันสุดท้ายของชีวิต ครับสิ้นชีวิตเมื่อชราและแก่งอมมากถูกรวมไปกับบรรพบุรุษของท่าน ส่วนบุตรชายของท่านคือเอซาวครับเห็นไหมครับพี่ชายและน้องชายก็ได้มาเจอกันแล้วครับในงานศพคุณพ่อนั่นเองครับ แล้วก็นำคุณพ่อไปฝังนะครับ วันนี้ มีเรื่องเดียวเลยครับที่เห็นนะครับชื่อก็ยาวนะ ชื่อเมื่อวานนี้ก็ทำให้เรางงไหมครับชื่อสำคัญยังไงนะ แต่ว่าวันนี้เราเห็นนะครับว่าที่ฝังศพนี่แหละครับไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตาม มันเป็นที่ที่ทำให้คนกลับมาเจอกัน บางทีนี่เป็นเรื่องเศร้านะครับ เวลาที่เราเจอกันที่งานศพ เราไม่ได้คุยกับคนนั้นอีกแล้ว แล้วก็เรามักจะเจอเราต้องเจอกันแน่นอนเลยนะครับคนส่วนใหญ่นะจะเจอกันที่งานศพนะครับ แต่เราจะไม่ค่อยเจอกันที่งานรื่นเริง เพราะว่ามันจะขาดบางคนไปแต่เวลางานศพนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแล้วทุกคนก็มากัน บางทีเรา ต้องรอไปเจอกันที่ฝังศพหรือเปล่าครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับเราเจอกันทุกวันที่นี่นะขอบคุณพระเจ้าผมเจอคุณบางทีผมไม่รู้นะว่าคุณผมรู้จักคนประมาณ30กว่าคนนี่นะครับที่เข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันนะบางทีผมก็ไม่รู้นะครับว่าวัน มากกว่านี้ คุณคือใครบ้างนะครับอยากรู้จักคุณทุกคนเลยนะ แล้วก็อยากรู้จักกันก่อนที่จะไม่ต้องไปรู้จักกันที่ฝังศพนะครับ ว่าไม่ต้องมาอะไรผมนะครับวันนั้นนะอะไรกันตอนนี้เลยนะครับหมายถึงว่าจะได้รู้จักกันมากขึ้นทุกวันทุกวันครับวันนี้อยากจะให้ดูอย่างนี้ครับผมไปเสิร์ชมาว่าต้องมีคน Subscribe เท่าไหร่ ถึงจะ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าโอ้โหต้อง1,000 คนขึ้นไปนะครับ ผมถามคำถามเขาต่อว่าจะต้องมียอดวิวมากแค่ไหน ที่ถึงจะทำให้เราอยู่ได้นะครับสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ก็คือว่าต้องมียอดวิวเป็นล้านนะโอ้โหนะครับ ดังนั้นนี่ยังอีกยาวไกลเลยนะเอางี้กันครับผมอยากจะเป็นคนที่รู้จักกับ ยอดวิวเป็นศูนย์เนี่ย นะครับ รู้จักกับ ทั้ง15คนที่มาชั้นเรียนโยชูวาเนี่ยครับ อยากรู้จักคุณทุกคนอยากรู้จักกับ53คนที่มาเข้าเฝ้าเมื่อวันที่21เข้าเฝ้าพระเจ้าครับอยากรู้จักกับ33คนที่มาเรื่องใต้ต้นโอ๊กนี่เป็นคำถามต่อไปนะครับว่าทำไมวันที่20คนเข้าเฝ้าพระเจ้าแค่33คนแต่วันที่21เป็น53คนเป็นเพราะมันมีชั้นเรียนมาดึงคนนะครับเราสังเกตว่าทุกครั้งมีชั้นเรียนแล้วเดี๋ยวชั้นเรียนก็จะขึ้นไป50กว่านะครับเพราะว่าคนจะค่อยๆเข้ามาดูกันนะครับเห็นไหมครับวันที่19ก็53คน นะครับบางวันยอดขึ้นยอดลงครับเรามี33แน่ๆนะครับ หรือบางวันก็มีน้อยกว่านั้นอีกนะครับ บางทีคนชอบฟังเทศอย่างเดียวมากกว่าเข้ามานมัสการด้วยนะครับ40เทียบกับ29นะมีหลายอย่างนะครับแต่ผมอยากรู้จักพวกคุณทุกคนเลย ผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยครับ อย่างเมื่อวานคุณเชอก็บอกมาแล้วใช่ไหมครับแนะนำตัวเข้ามานะครับผมรู้จักพวกคุณส่วนใหญ่นะผมคิดว่าผมรู้จักพวกคุณเกือบทั้งหมดแต่ว่ามีใครที่ยังไม่รู้จักกันอยากรู้จักกันไม่อยากมารู้จักกันตอน งานศพอะครับไม่ต้องมางานศพ มาก็ได้นะแต่ว่าไม่อยากให้มากันตอนนั้นนะครับอยากเจอกันตอนเป็นๆอยากรู้จักกัน แล้วก็จากพระวจนะพระเจ้าตอนนี้เราเห็นนะครับว่าพี่น้องเขาก็มาเจอกันไม่รู้เจอกันก่อนหรือเปล่าครับ ผมก็เดาว่าเรื่องนี้ยาโคบน่าจะไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วนะหลังจากกลับมานะครับ แต่กับพี่ชายนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบอกว่าจะไปจะไปไม่รู้ไปหรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยที่งานศพเนี่ยครับ ยาโคบกับเอสาวได้มาร่วมกันจัดพิธีศพให้คุณพ่อเขา แล้วก็เป็นที่ที่พี่น้องได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ขอพระเจ้านำคุณทุกคนเข้ามาเจอกันทุกวันทุกวันนะครับเขียนคุยกันคอมเมนต์นะครับไม่เข้าใจอะไรเมื่อวานนี้หรือว่าอยากจะคุยอยากจะชมว่า วัยรุ่นอะไรก็พิมพ์เข้ามาบอกได้นะครับแล้วก็เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับมีโอกาสเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันมาคุยกันตอนช่วงคุยก่อนศีพิบาลนะครับ ก็มีหลายเวลาที่เราจะได้เจอกันได้คุยกันนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลาที่เราได้ใช้ด้วยกัน และเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสต่างๆที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราระลึกถึงสถานที่ ชื่อหรือสิ่งที่พระเจ้าได้ให้เรามาอยู่ด้วยกัน เราอยากรู้จักชื่อกันรู้จักซึ่งกันและกันเราอยากเจอกัน และไม่จำเป็นต้องไปเจอกันในแค่วันสุดท้ายเท่านั้นและขอพระองค์นำเราทุกคนที่จะมีโอกาสรู้จักกันมากขึ้น เราอธิษฐานฝากพี่น้องทุกคนและขอพระเจ้าอวยพรทุกคนให้เขาเห็นพระพรพระองค์ที่หยุดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นและเข้ามาเล่าให้เราฟังถึงพระพรพระองค์เราอธิษฐานในพระนามสุคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้า ให้เรามาเจอกัน พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ